สนามบินใหม่ ผังเมืองใหม่ ถนนใหม่ที่กรุงเทพโซนเหนือย่านพหลโยธินสะพานใหม่ มีอะไรใหม่อีกบ้างมาดู สนามบินใหม่กับ 36,000 ล้าน เป็นงบที่ใช้อัปเกรดสนามบินดอนเมือง เป็นฮับของ Low Cost Airline เพื่อขยายการรองรับผู้โดยสารจาก 30 ล้านคนต่อปี เป็น 50 ล้านคนต่อปีครับ เป็นหนึ่งในวิสัยทัศน์ Ignite Thailand ของรัฐบาล ที่จะดันไทยก้าวเป็นที่ 1 ของภูมิภาค ถัดมาถนนใหม่นั่นคือถนนที่เชื่อมวิภาวดีกับพหลโยธิน แถมมีเข้าสนามบินดอนเมืองด้วยนะ เป็นถนนยาวประมาณเกือบ 3 กิโลเมตร เขตทางกว้าง 40-55 เมตร มีขนาด 4-6 เลน กำลังก่อสร้าง น่าจะแล้วเสร็จสิ้นปี 67 นี้ ข้อมูลจากรองผู้ว่ากทมคาดการไว้เมื่อปลายปีที่แล้ว ขอเสริมต่ออย่างนี้ถนนเทพรักษ์เนี่ยเป็นถนนใหม่ที่สร้างเสร็จไม่นานเขตทางกว้างมาก และเส้นนี้จะทำเชื่อมต่อไปถึงวงแหวนกาญจนา สถานะตอนนี้คือเวนคืนไปแล้วมากกว่า 50%ถ้าถอยออกมามองภาพกว้างแล้วถนนเส้นนี้คือการเชื่อมเมืองจากโซนตะวันออก เข้ามาบริเวณเส้นพหลโยธิน เส้นวิภาวดี และเชื่อมเข้าสนามบินดอนเมืองได้เลย ต่อมาเรื่องผังเมืองใหม่น่าสนใจมาก ตรงนี้จะถูกดันเป็นฮับหลักสี่สะพานใหม่ เอาง่ายๆว่าจากเดิมปัจจุบันเนี่ยเราใช้ผังเมืองปี 56 อยู่ ตรงนี้เดิมเป็นพื้นที่อยู่อาศัยหนาแน่นปานกลางสีส้มเป็นส่วนใหญ่ จะถูกดันเป็นพื้นที่สีแดงพาณิชยกรรมเต็มรูปแบบกินพื้นที่ตั้งแต่แยกวงเวียนบางเขนไปจนถึงแยกพหลเทพรักษ์สะพานใหม่เลย สอดรับกับรถไฟฟ้า 2 สายตัดกันพอดี คือสายสีเขียวและสายสีชมพู เพิ่งเปิดใช้มาใกล้ครบปีแล้วและรับกับถนนใหม่ที่เข้ากับสนามบินด้วย สรุปการปรับผังเมืองนี้น่าจะดันเพื่อเป็นโหนดเมืองเขตเศรษฐกิจกทมโซนเหนือ เพื่อให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนในพื้นที่นี้ เพิ่มการจ้างงาน สร้างพายุหมุนย่อมๆทางเศรษฐกิจของโซนนี้ แต่นี่ขนาดยังไม่ปรับผังเมือง ก็ยังมีออฟฟิศใหม่อาคารขนาดใหญ่พิเศษที่แรกที่เริ่มมาลงแล้ว ก็คือสำนักงานใหญ่ของกลุ่มมิตรผลบ้านปู เป็น mixed-use 9 ชั้น สูงประมาณ 45 เมตร บนเส้นพหลโยธินใกล้วงเวียนบางเขน กลับมาที่ตอนนี้เราเห็นโอกาสอะไรบ้าง โอกาสจากภาครัฐเรื่องสนามบินใหม่ ผังเมืองใหม่ ถนนใหม่ โอกาสจากนักลงทุนรายใหญ่ที่เข้ามาสร้าง mixed-use สำนักงานแล้ว ผมขอชวนตั้งคำถามว่าโอกาสของรายย่อยอย่างเราๆเนี่ยคืออะไรในพื้นที่นี้ โอกาสที่น่าสนใจสำหรับคนที่พร้อมคือลงทุนซื้อคอนโดในราคาล้านต้นๆ เพื่ออยู่เองหรือปล่อยเช่าต่อในอนาคต ตรงนี้ถือเป็นทำเลที่ไม่เลวเลย และผมมีโอกาสเข้าไปเจอคอนโด COZI BTS สะพานใหม่จากค่ายเสนาเดเวล็อปเมนต์ DNA ของค่ายนี้จะเข้ากับเทรนด์ช่วยรักโลกคือเป็นคอนโด low carbon ที่ COZI BTS สะพานใหม่หลักๆ ก็จะมี solar rooftop EV station เน้นพลังงานสะอาด ลดมลภาวะ โดยโครงการนี้เขาบอกว่าฟังก์ชันที่เขาใส่ให้เข้ามานั้นนะครับ เทียบเท่ากับการปลูกต้นไม้ถึงเกือบ 14,000 ต้น เยอะมากๆนะ เยอะมากๆ โดยโครงการนี้ครับตั้งอยู่บริเวณซอยหลังบิ๊กซีสะพานใหม่บนซอยพหลโยธิน 50 ใกล้ BTS 2 สถานี และมีรถรับส่งจากโครงการไปที่นี่จะเป็น low-rise คอนโดมิเนียม 8 ชั้น 3 อาคารบนพื้นที่ 6 ไร่เศษๆยูนิตทั้งหมด 656 ยูนิตถ้าให้ผมแนะนำคนที่ซื้อที่นี่จะต้องชอบทำเลย่านนี้ มองเห็นความท้าทายและโอกาสของทำเล เหมาะกับพนักงานเงินเดือน 20,000 กลางๆ ถึง 30,000 นะครับ อายุ 25 บวกลบ จะทำงานย่านพหลโยธินตั้งแต่อารีหมอชิตห้าแยกลาดพร้าวรัชโยธิน ยาวจนถึงหลักสี่สะพานใหม่ จริงๆที่นี่มีจุดขายเยอะกว่านี้ในห้องเนี่ยจะมี ดีไซน์เฟอร์นิเจอร์เขาเนี่ยบางชิ้นออกแบบให้เก็บของได้เยอะมาก คือผมอยากให้เข้าไปชมที่สำนักงานขายด้วยตัวเอง ซึ่งสำนักงานขายตั้งอยู่ที่ริมถนนเทพรักษ์เลี้ยวขวาจากถนนพหลโยธินประมาณ 600 เมตร แต่อยู่ฝั่งซ้ายมือติดถนนใหญ่ ถ้าใครชอบที่นี่อยากให้เข้าไปดู อยากให้เข้าไปพิจารณาค่อยๆตัดสินใจ COZI BTS สะพานใหม่จากเสนา Development